ให้คนให้เลย ซอยนี้ซอยนี้ ซอยเล็ก เอามืดๆเดี๋ยวไม่ใช่อะ
อุ้ยพี่จะทำอะไรผม
อะไรเล่า ไม่เคยออก ไม่ได้มันตัน อันนู้นนู่นนู่นนู่นสุดเลยเดินไปสุดเลย
ซอยเล็ก
ซอยที่ลงอ่ะมันเป็นซอยเล็กๆอ่ะ โอ๊ยถ้าจะโทรมาตอนนี้แล้วก็ อู้แม่เจ้า ไม่รักอดไปอดไป แล้วจะเข้าไปทำไมบ้าน
เขาออกจะหล่อแล้วไปเห่าเขาทำไมเขาหล่อจะตาย
ซอยเล็กมากเลย
ไม่ หมาเห่าความหล่อเฟรมอ่ะ เฟรมเดินหมา
ทางนู้นเริ่มกด